ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปดูชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์ของกระทรวงแรงงานไปตรวจร้านนวดแผนไทยที่สอดไส้เอาชาวเมียนมามาเป็นหมอนวดจับกันสดๆตอนที่กำลังใช้ท่าฤาษีดัดตนนี่แหละครับไปดูภาพตอนเข้าตรวจเข้าจับกันก่อนครับ
กระทรวงแรงงาน
ไม่มีครับ
ที่คนชา
แห่งชาติไทย พอดีผมไม่ได้พกมา ผมไม่ได้พกมาอยู่ที่ห้องแล้ว
เราพูดไม่ชัดเลยนะ
ไม่รู้
ที่คน ชุดต่างดาว
ชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์นี่บางนายก็คล้ายๆกับสารวัตรแจ๊ะเหมือนกันนะครับย่างกะแกะดูเผินๆเหมือนว่าสารวัตรแจ๊ะจะมาเองเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละชุดนี่เป็นการเข้าตรวจค้นร้านนวดแผนไทยแถวลีการ์เด้นใจกลางเมืองหาดใหญ่นะครับแถวนั้นนี่ร้านนวดแผนไทยเยอะมากเรียงกันเป็นตับเลยคือเปิดได้เปิดเลยครับถ้าทำถูกต้องมีใบอนุญาตถูกต้องแต่ว่าอย่าเอาต่างด้าวมาเป็นหมอนวดนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่สงวนไว้กับคนไทยครับคนต่างด้าวนี่ทำไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่าร้านนี้แอบสอดไส้ครับเอาชาวเมียนมามาเป็นหมอนวดซึ่งผิดครับทำไม่ได้ชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์ก็จับ10กว่าคนครับทั้งชายทั้งหญิงลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียครับแม่กำลังเคลิ้มเลยตอนเข้าไปจับนี่นะว่าได้แรงครับนวดเสร็จแล้วตัวจะเบาหรือว่าจะหนักกว่าเดิมนี่อันนี้ไม่รู้ครับก็คุมตัวหมอนวดชาวเมียนมากลุ่มนี้นะครับส่งสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีคือร้านนวดแห่งนี้มีคนไทยอ้างเป็นนายจ้างนะครับเปิดให้บริการนวดมีทั้งนวดฝ่าเท้าชั่วโมงละ200นวดไทยชั่วโมงละ200นวดน้ำมันธรรมดาชั่วโมงละ400นวดน้ำมันร้อนชั่วโมงละ250นวดประคบชั่วโมงละ900นวดน้ำมันมะพร้าวชั่วโมงละ500ครับไม่รู้มีนวดน้ำมันพรายไหมนะครับไม่แน่ครับถ้าหมอนวดพม่านี่น่าจะมีมั่งนะครับ นี่คือชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์ของกระทรวงแรงงานนะครับไม่เฉพาะร้านนวดเท่านั้นนะครับที่ไปตรวจตามตลาดพลาซ่าอะไรนี่ไปหมดครับเพราะว่าทำท่าคนพม่าเป็นเจ้าของแผงเป็นเท่าแก่เองแล้วไซงานไซไรนี่ก็ไปครับพม่าทำท่าเหมาเองแล้วเหมือนกันครับ คนไทยเราบายครับลูกท่านหลานเธอทั้งนั้นไม่พักตามไรนั่งกินนอนกินตื่นขึ้นมาเหนื่อยแม่เอ้ยเหนื่อยเหนื่อยบ้าเหนื่อยแม่
ขณะเข้าจับกลุ่มนี้ตำรวจไม่ได้บังคับขู่เข็นอะไรใช่ไหมครับ ไม่ได้เรียกทรัพย์สินใช่ไหม โอเคไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะ โอเค